ลูกรัก ความเมตตาของเจ้าเป็นสิ่งล้ำค่า อย่ากลัวที่จะมอบมันให้กับผู้อื่น แม้วันที่ไม่มีพวกเราอยู่ข้างๆ ความรักของเราจะอยู่ข้างๆ เจ้าเสมอไป
ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นแบบไหน ฉันอยู่ตรงนี้เสมอนะ
ไปโน่นนี่ภาษาอะไร ตัวกระเตี้ยแค่นี้เอง เอาข้าวไปแดก
กินก็กินวะ โห สูงขนาดนี้ ถ้าโดดลงไปจะเป็นไรไหมเนี่ย
เฮ้ย เจ้าอย่าคิดจะกระโดดลงไปเชียวนะ ข้ายังไม่อยากจะเห็นโอนิติดปีก
ฮะ ป๋าว่าไงนะ คุณยาย คุณยายทำไรอะคุณยายทำไรเลอ
บางทีหลานออกไปหลานอาจเจอผู้บ่าวมากกว่านี้ก็ได้นะ
ไหน โอ้ยายไม่เห็นมีเลยอะ ยายหลอกลวงอะ วิ่ง เออเออเหนื่อย เฮ้ยใครกรีดวะ
ท่านฮารุโตะขอรับ มีจดหมายมาจาก Lumenhart Academy ด้วยล่ะขอรับ
เค้ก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 มีคนส่งเค้กมาให้กินฟรีแน่เลย